นอกจากนี้ก็ยังมีรางวัลประเภท Popular Vote มาจากการโหวตของแฟนๆนะคะ สาขานักแสดงนำหญิงยอดนิยมเป็นของญาญ่าอุรัสยาค่ะ แต่เธอได้ต่อเนื่องมาเป็นปีที่สี่แล้วผู้จัดเลยให้รางวัลพิเศษก็คือรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดนิยมขวัญใจมหาชนค่ะทำให้สาขานักแสดงนำหญิงยอดนิยมก็มอบให้กับคนที่ได้คะแนนรองลงมาก็คือเบลล่าราณีนี่แหละค่ะในขณะที่นักแสดงนำชายยอดนิยมหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะได้รับไปนะคะ แต่เจ้าตัวไม่ได้มารับรางวัลพิธีกรก็เลยเชิญคู่จิ้นญาญ่าขึ้นรับแทนก็เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆทั้งฮอลเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสาขาภาพยนตร์ไทยยอดนิยมนะคะ ได้แก่ไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำนี่ก็นำแสดงโดยหนุ่มเจมส์จิรายุแล้วก็สาวเต้ยจรินพรขึ้นรับรางวัลนะคะ ปิดท้ายด้วยรางวัลละครโทรทัศน์ยอดนิยมค่ะแฟนๆโหวตให้กับอย่าลืมฉันนะคะ ก็มีพระนางพี่แอนทองประสมพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ควงคู่กันขึ้นรับรางวัลค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะกับทุกรางวัลในงานคมชัดลึกอวอร์ดเมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะ